บริษัทแบบไหนที่วีเนี่ยไม่อยากร่วมงานด้วยแบบขอ say no อะไรเงี้ย
ค่ะบริษัทที่เคร่งเรื่องวัฒนธรรมมากเกินไป หรือว่าจะเป็นการที่แบบต้องใส่ยูนิฟอร์มตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าสังคมปัจจุบันอ่ะควรที่จะให้freedom กับความคิด thinking คือดูผลงานแล้วก็ไม่ต้องตรึงทุกอย่างทุกอย่างก็คือโฟกัสเรื่องงานก็คือเรื่องงานค่ะ
บริษัทที่ไม่สามารถ work life balance ได้ทำงานแบบไม่มีเวลาเลิกงาน หรือว่าไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์แต่ว่าให้เราทำงานในวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อันเนี้ยแล้วไม่มี โอ ที แบบนี้คือไม่ดีเลย
บริษัทที่แบบมีความเหลื่อมล้ำอะ
เหลื่อมล้ำแบบไหนอะอย่างเช่นแบบแบ่งชนชั้นอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่
บริษัทที่เคร่งเกินไปค่ะ กดดันในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่กดดันหรือว่า
กฎระเบียบใช่ไหมกฎระเบียบของบริษัทข้อบังคับบริษัทเยอะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ด้วยแล้วมันไม่สบายใจพอไม่สบายใจใช่ไหมงานมันก็จะออกมาได้ไม่ดีอะค่ะ
เลิกไม่ตรงเวลาแล้วก็ทำงานช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยครับ
อาจจะแบบเลิกช้าแบบลากงานยาวจนถึงแบบทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มี โอ ที ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ